สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวจะเป็นเจ้าตัวนี้ cushion จาก The Face Shop อาจจะมีสองสี สีม่วงกับสีส้ม นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ดูกันว่ามันเป็นอย่างไรซึ่งต้องบอกก่อนว่าทางแบรนด์ส่งมาให้สองชิ้นนี้นะเราก็จะ ใช้ให้ดูซึ่งเราได้ลองใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะอ่ะอันนี้จะมาใช้ให้ดูคือถามว่าสองสีเนี้ย มันต่างกันยังไง คือส่วนตัวรู้สึกว่าก็ไม่ไม่ต่างนะเพราะว่าดูจากสีอ่ะเดี๋ยวให้ดูชื่อสี นิดหนึ่ง เห็นไหมชื่อสีเหมือนกันเลย เห็นไหมชื่อสีเหมือนกันเลย ศูนย์หนึ่ง Radiance อะไรเนี่ยเออชื่อสีเหมือนกันเลยทั้งสองสองอันทั้งสีม่วงแล้วก็สีส้ม นะคือเราก็ลองใช้ดูเราก็รู้สึกว่าเฮ้ ไม่เห็นมันจะต่างกันตรงไหนเลยระหว่างสองสีเนาะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ให้ดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะมา ใช้ตัวสีส้มเหมือนกันก็เดินเปิดผลิตภัณฑ์กันนิดนึงก็เปิดขึ้นมา นี้ปรึ้ง ด้านในจะมีนี่ อ่ะ เปิดมา ซึ่ง ตรงนี้จะเป็นฟองน้ำคือตรงนี้ใช้แล้วคือก่อนใช้อ่ะมันจะสะอาดมันจะเป็นสีขาวแต่พอใช้แล้วปุ๊บมันจะมีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเจ้าตัวผลิตภัณฑ์มันก็มันก็จะเปื้อนฟองน้ำมันจะเป็นสีแบบนี้เนาะ แล้วก็พับที่เขาให้มาเนี่ยกด เพื่อผลิตภัณฑ์ออกมาอย่ากดแรงอย่ากดแรงเพราะไม่งั้นมันจะออกมาเยอะแล้วมันจะฉ่ำเดี๋ยวเวลาเราทากับหน้าเนี่ยมันจะฉ่ำมากเวอร์มันจะไม่สวยงามนะ หลังจากใช้เสร็จแล้วคือจะเห็นว่ามันจะขาวผ่องกว่าผิวเพราะว่าถ้าดูจากเบอร์สีเนี่ยเบอร์สีเขาสีศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง Radiance Beige ศูนย์หนึ่ง มันต้องเป็นสีที่ขาวที่สุดอยู่แล้วซึ่งเวลาทาไปมันน่าจะขาวเราไม่แน่ใจว่าเขามีสีที่เข้มกว่านี้ขายหรือเปล่าแบบศูนย์สอง ศูนย์สามอะไรอย่างเงี้ยนะเพิ่นทางแบรนด์ส่งมาให้แค่สีเดียวนะเราก็จะ <laughs> ขาวหน่อย <laughs> หน้าก็จะขาวหน่อยคือพอทาไปแล้วเนี่ยจะมีความฉ่ำวาว ความวาวาวบนผิวอยู่ประมาณนึงแต่ไม่ได้วาวแบบมากเวอร์อะไรขนาดนั้นนะจะทิ้งความวาวบนผิวหน่อยนึงอืม การปกปิด จะไม่ได้ปกปิดมากเดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆ อ่ะเห็นไหม อ่าเนี่ยจะมีรอยสิวรอยอะไรอยู่พวกสิวที่ขึ้นอยู่จะเป็นรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ยังจะเห็นรอยอยู่ตรงเนี้ยนะเอออันนี้จะเป็นรอยกดสิวตัน เพิ่งกดเมื่อวานก่อนทำคลิป ก็จะมีรอยอยู่ซึ่งเจ้าตัว cushion ตัวนี้ไม่สามารถปกปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ระยะเวลาผ่านไปสัก สิบนาที สิบห้านาที เดี๋ยวเรามาดูว่า ผลหลังจากการทาไปสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งมันจะเป็นยังไง โอเคหลังจากที่ผ่านไป สิบห้า นาที คือผลปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยคือตอนแรกที่มีความฉ่ำวาวประมาณนึงมันก็เอ่อฉ่ำวาวลดลงนะมันเหมือนกับมันแห้งขึ้นน่ะนะมันก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าเฮ้ย มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน้าแต่อย่างใดนะมันก็แห้งขึ้นอันนี้ไม่ได้ทาแป้งนะไม่ได้ทาแป้งไม่ได้เซ็ตแป้งฝุ่นหรืออะไรแต่อย่างใดนะคือทาแค่ตัวนี้อย่างเดียว only สีส้ม <laughs> หยิบผิดตัวเนาะแล้วก็ ในส่วนของ สี ไม่ drop ไม่ drop รู้สึกว่าไม่ drop นะ คือทาตอนแรกอย่างไรก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม ยังขาวอยู่เหมือนเดิมไม่ไม่ไม่มีการ drop ลงทั้งสิ้นอ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยระยะเวลาให้ผ่านไปอีกสักประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไร อ่ะเราก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วซึ่งผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ทำการเอ่อ ซับหน้าแต่อย่างใดแล้วก็ไม่ได้ใช้แป้งเซตแต่อย่างใดนะ ผลลัพธ์ก็อันเดอร์ซูมให้ดูนิดนึง อันนี้ลืมบอกก่อนนะว่าเราเป็นคนผิวมันนะรูขุมขนกว้างเห็นปะก็จะเห็นว่ามีความฉ่ำวาวของตัวผลิตภัณฑ์ออกมาคือหน้าก็จะฉ่ำจะวาวมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้หน้ามันแบบมันเวอร์อะไรขนาดนั้นก็ได้อยู่ในเรื่องของความมันความวาวก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากแต่ว่าจะสังเกตว่าถ้าเรามองกันชัดๆนะ โฟกัส โฟกัสสิลูก อ่ะจะมีการตกร่อง จะสังเกตว่าผิวเราเนี่ยรูขุมขนกว้างแล้วก็ผิวมันซึ่ง มันจะมีการตกร่องตามรูขุมขนจะเห็นเป็นรูรูรู นะใครผิวแบบเราอาจจะไม่เหมาะ อืมแล้วก็จะมีคราบนิดหนึ่งตรงข้างจมูกเนี่ย อ่ะเห็นปะจะมีคราบนิดนึงตรงแถวบริเวณข้างจมูกนิดหน่อยตรงช่วงนี้ช่วงนี้ เออ เพราะว่าเวลาน้ำมันมันผสมกับเจ้าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วผิวเรามันแล้วก็รูขุมขนเรากว้างไงมันก็จะทำให้เกิด ประมาณนี้ขึ้น อ่ะ ซึ่งถามว่าถ้าเป็นคนที่เอ่อผิวไม่ได้รูขุมขนกว้างแบบนี้แล้วก็ ไม่ได้เป็นคนที่ผิวมันแบบนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะเพราะว่าเอ่อ น้ำมันในตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันไม่เยอะ มันไม่ได้มันเวอร์ไงเออมันก็จะไม่ได้ อาจจะก่อให้เกิดอาการเป็นคราบได้มากเท่ากับคนผิวมันแบบเราแต่ว่า จะสังเกตว่าความขาวที่เราทาไปตั้งแต่ทีแรก กับตอนนี้ก็ยังขาวอยู่สีไม่ drop แต่อย่างใดเนาะทายังไงได้อย่างนั้น สังเกตหน้ากับคอ ยังต่างสีอยู่เหมือนเดิมอ่ะนะอ่ะแล้วก็ความคงทน คงทนรู้สึกว่ามันจะหลุดหลุดไปนิดนึงนะ จากที่ดูนะเพราะว่าตอนแรกรู้สึกช่วงเนี้ยที่เออเราเป็นรอยสิวตรงเนี้ยนะมันจะปกปิดดีกว่านี้ตอนที่ทาเสร็จใหม่ๆตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเลือนๆไปหน่อยนึงเนาะหายไปกับน้ำมันความมันบนใบหน้าเนาะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าสรุปเลยกันอ่ะสรุปสรุปคือเจ้า cushion ตัวนี้ก็เป็น cushion ที่เหมาะ สำหรับคนที่ ผิวแห้งถึงผิวผสมผิวมันไม่เหมาะนะ ผิวมันไม่เหมาะนะอันนี้ไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนผิวมันแล้วก็เอาจริงๆนะคือตัวเนี้ยรู้สึกเลยว่าเหมาะกับคนที่ผิวดีอยู่แล้ว แล้วก็ผิวไม่ได้มันมาก จะจะดีมากไม่ต้องการปกปิดอะไรมากแค่แบบอยากจะ fresh ผิวให้ผิวดูว่าอ่าดูดูตื่นดูบรุ้งบริ้งมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้เจ้าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีเบอร์ เบอร์ศูนย์สองศูนย์สามด้วยหรือเปล่าถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็ จะเหมาะกับคนที่ผิวขาวแบบขาวขาวจริงๆอ่ะขาวจริงจังอย่างแบบถ้าคุณเป็นคนที่ใช้รองพื้นหรือใช้บีบีครีมหรือแป้งก็ดีที่เป็นเบอร์ขาวที่สุดของในทุกๆแบรนด์เจ้าตัวนี้จะเหมาะกับคุณแต่ว่าถ้าคุณเป็นแบบเบอร์สองเบอร์สามขึ้นมาปุ๊บใช้ไม่ได้แล้วถ้าถ้าถ้าเขาไม่มีเบอร์สองเบอร์สามไปนะอันนี้ไม่ทราบได้ต้องไปลองดูที่เอ่อเคาน์เตอร์เขาดูไม่ก็ที่ช็อปเขาดูเนาะราคาต่อต่อชิ้น ตรงนี้ราคาหน้ากล่องเขียนเอาไว้ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ขายจริงไม่น่าจะถึงบางทีอาจน่าจะอาจจะมีแบบโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองไปดูโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันก่อนเลยจะบ๊ายบาย